ตอนนี้เราเห็นเม็ดเงินการลงทุนนั้นเทไปทางฝั่งของประเทศบราซิลเยอะเลยแหละครับ เช่นเดียวกันกับทางด้านของค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่อย่างทางฝั่งของโตโยต้าเขาประกาศความพร้อม และก็พร้อมที่จะเข้าไปลงทุนในประเทศนี้มากถึง เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาท โอ้นี่ถือว่าเป็นตัวเลขที่สูงมากๆเลยนะครับ พร้อมกับมีการประกาศด้วยนะครับว่าจะเพิ่มเรื่องของการจ้างงานสร้างอาชีพให้กับคนในท้องถิ่นด้วยนะครับก็เป็นการเปิดเผยจากทางฝั่งของผู้บริหารโตโยต้ามอเตอร์ค่ายรถยนต์ยักษ์ใหญ่ของญี่ปุ่นนะครับที่พร้อมจะลงทุนมากถึง หนึ่งพัน ล้านเรียลนะคิดเป็นเงินไทยก็ เจ็ดพันสี่ร้อย ล้านบาทนะครับถามว่าเขาจะลงทุนไปกับอะไรบ้าง ก็คือเรื่องของการขยายโรงงานในรัฐเซาเปาโลของบราซิลนั่นแหละครับเพื่อเป็นการรองรับการขยายกำลังการผลิตรถยนต์ในโมเดลอื่นๆในโรงงาน ซึ่งปัจจุบันโตโยต้าเนี่ยเขาผลิตรุ่น เอ ที โอ เอส นะฮะแล้วก็ ยาริส แต่ว่ายังไม่ได้ให้รายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับโมเดลที่จะลงทุนผลิตเพิ่มนะฮะแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะโตโยต้าเท่านั้นนะครับที่เข้าไปลงทุนในบราซิล ก่อนหน้านี้มี Volkswagen ซึ่งก็ถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่จากทางฝั่งของยุโรปเนี่ยก็ประกาศลงทุนมากกว่าอีกนะครับ สองพันสี่ร้อย ล้านเหรียญคิดเงินไทยสูงถึง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ล้านบาทนี่คุณผู้ชมฟังไม่ผิดนะครับเขาลงทุนเกือบ สองหมื่น ล้านบาท เพื่อเป็นการขยายกำลังการผลิตในโรงงานที่เซาเปาโล แล้วก็มีการสร้างงานมหาศาลมากถึง หนึ่งพัน ตำแหน่งไปก่อนหน้านี้ครับแล้วก็ยังมีค่ายนะครับก็คือ General Motors หรือว่า จี เอ็ม ที่เปิดเผยไปตั้งแต่ช่วงเดือนมีนาคมที่ผ่านมาว่าพร้อมที่จะลงทุนในอีก ห้า ปีข้างหน้ามากถึง สองพันเจ็ดร้อย ล้านเหรียญสหรัฐคิดเงินไทยนะฮะก็สูงถึง แปดหมื่นสองพัน ล้านบาทโดยความเคลื่อนไหวของค่ายรถยนต์เกิดขึ้นหลังจากที่ฝั่งฝั่งของรัฐบาลบราซิลนั้นพยายามที่จะดึงดูดการลงทุนจากบรรดาผู้ผลิตรถยนต์หลังจากที่บริษัทหลายรายส่งสัญญาณครับว่าอาจจะถอนตัวไปประเทศอื่นเช่นค่ายไหนบ้างเนี่ยฟอร์ดมาเลยนะครับเขาประกาศปิดแล้วก็ขายโรงงานที่เซาเปาโลไปขณะที่ก่อนหน้านี้ จี เอ็ม เองก็ส่งสัญญาณคล้ายคลึงกันก่อนนะครับก่อนที่จะกลับมาเปลี่ยนท่าทีนะฮะถามว่าเพราะอะไรนั่นเป็นเพราะว่ารัฐบาลบราซิลเนี่ยนะครับจัดหนักจัดเต็มพยายามที่จะดึงดูดให้บรรดาผู้ผลิตรถยนต์นั้นยังคงลงทุนอยู่ที่นี่ไว้ก่อนนะครับเพราะเกรงว่ามันอาจจะกระทบต่อเรื่องของการจ้างงานเพราะฉะนั้นก็เลยมีการเสนอให้มีการอุดหนุนทางภาษีมากถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ แวต นะครับหรือว่าภาษีมูลค่าเพิ่มซึ่งถามว่าผู้ผลิตนั้นมีการลงทุนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านเรียลแล้วก็สร้างงานสร้างอาชีพให้กับบราซิล สี่ร้อยตำแหน่งนะครับอันนี้ก็จะมีเงื่อนไขสักหน่อยเพราะฉะนั้นทางฝั่งของโตโยต้าเขาทราบเงื่อนไขแล้วก็เอ๊ะไม่แน่ใจแล้วนะครับเพราะว่าการลงทุนในครั้งนี้ถึงแม้ว่าในแง่ของตัวเงินเนี่ยผ่านเกณฑ์นะครับก็คือลงทุนมากกว่า หนึ่งพัน ล้านเรียลแต่เรื่องของการสร้างงานสร้างอาชีพนั้นอยู่ที่ประมาณ สามร้อย ตำแหน่งเท่านั้นยังต่ำกว่าเกณฑ์ หนึ่งร้อย ตำแหน่งนะครับเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ให้รายละเอียดเกี่ยวกับการลงทุนดังกล่าวนะครับว่าตกลงแล้วจะเข้าข่ายการยื่นขอผลประโยชน์ทางภาษีหรือไม่อย่างไรแต่คิดว่าไม่น่ามีปัญหานะครับเพราะว่าบราซิลเองพยายามที่จะมีการดึงดูดเม็ดเงินการลงทุนจากต่างประเทศนะครับเพื่อที่จะให้เกิดการสร้างงานสร้างอาชีพซึ่งถึงแม้ว่า สามร้อย ตำแหน่งอาจจะต่ำกว่าเกณฑ์นะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นในแง่ของการสร้างงานสร้างอาชีพเป็นจำนวนมากให้กับคนบราซิลนั่นเองนะครับ